วิชาผูกหุ่น นะผูกจิต โมผูกใจ พุทรักใคร่ ทาหลงไหล ยะเอ็นดู พุทธังชีวิตตัง เอหิภตา พิสาเจวยักขมานี เป่าลงหุ่น (เรียกชื่อคนรักวันเดือนปีเกิด) จงรักกูสิ้นชีวังตลอดไป สระณัง คัจฉามิ เอหิ จิตติ จิตตัง ปิยัง มะมะ เป่าลงหุ่น (เรียกชื่อคนรักวันเดือนปีเกิด) จงรักกูสิ้นชีวังตลอดไป นะผูกโมมัด พุทรัส ทารึง ยักรึงคะเรเป่าลงหุ่น (เรียกชื่อคนรักวันเดือนปีเกิด) จงรักกูสิ้นชีวังตลอดไป พุทธังผูกจิต ธัมมังผูกใจ สังฆังอาลัยเอหิจิตตัง ปิยัง มะมะเป่าลงหุ่น (เรียกชื่อคนรักวันเดือนปีเกิด) จงรักกูสิ้นชีวังตลอดไป วิชานี้แรงมาก ห้ามทำเล่น ครูแช่งแรงมาก ถึงขนาดชีวิตพัง เอาถึงตายเลยก็มี ถ้าทำแล้ว ความจริงไม่ควรทำ ถ้าทำใส่ใครแล้ว ต้องดูแลกันไปจนตาย วิชานี้มีทั้งผ่านมาแล้วพังไป สวัสดีวันนี้แอดมินเสืออยู่ข่าม จะมาเล่าเรื่องวิชาผูกหุ่น ในช่อง YouTube เหมียววายุเสือพอวา ซึ่งแอดมินเสืออยู่มีความถนัดและสนใจในทางเรื่องลี้ลับคาถาอาคม ภูตผีทำสมาธิ พิธีกรรม จึงได้รับเชิญจากแอดมินมะเหมี่ยวมารับหน้าที่เล่าเรื่อง แล้วเรายังจะมีแอดมินท่านอื่นๆ ที่จะมาสลับเล่าเรื่องราวหลากหลายแนวทางของแต่ละท่าน หากท่านผู้รับชมรับฟังชอบและสนใจสามารถสนับสนุนช่อง YouTube เหมียววายุเสือพอวาของพวกเราได้ โดยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ หรือสนใจโดเนทเป็นกำลังใจ พวกเรามาเริ่มเข้าเนื้อหากันเลย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม วิชาทำเสน่ห์ วิชาผูกหุ่น ข้อห้ามหนึ่งข้อ ห้ามแย่งเมียคนอื่นเท่านั้นเลย อิมังสัจจวาจัง อธิษฐานมิ อิมังสัจจวาจัง อธิษฐานมิ อิมังสัจจวาจัง อธิษฐานมิ หากอ้ายอี ผู้ใดเรียนไปแล้ว ผิดข้อห้ามคำครูจงพินาศ หาความเจริญไม่ได้เถิด วิชานี้เป็นพ่อครูท่านชื่อเหม สมัยผมธุดงค์ไปทางภาคเหนือก็ได้ไปปักกลดแถวป่าช้าซึ่งติดกับที่เขาทำเหมืองพลอยกัน ที่นั่นฆ่ากันบ่อยๆ สมัย 20-30 ปีก่อน ฆ่ากันแล้วก็โยนศพเข้าป่าเห้วหรือป่าช้านั่นเอง ฝังเผากัน ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องได้พลอยแล้วปล้นกัน ไม่รู้สมัยนี้ยังเป็นแบบนั้นไหม แถวนั้นก็จะมีแต่แรงงานต่างชาติ เช่น ชาวพม่า เขมร คนลาว เพราะแรงงานต่างชาตินี่เขาขยันมาก หนักเบาเขาสู้หมด และส่วนใหญ่ลักลอบเข้าประเทศมาทำงานสมัยนั้น เพราะความยากจนต้องทิ้งลูกเมีย ครอบครัวมาทำงาน หลายคนก็ได้กลับไปเพียงแค่ไหใส่เถ้ากระดูก อนิจ ผมไปปักกลดที่ป่าช้า พอจะมีลูกครึ่งคนหนึ่ง เป็นลูกครึ่งไทยอีสานและเขมร เขาจะไปนั่งแอบๆที่ป่าช้าท่องมนต์ ผมก็ไม่ได้ไปกวนเขานะ ต่างคนต่างเห็นกัน แต่ไม่ยุ่งกัน เขาก็ท่องของเขาไปเราก็นั่งฟังไปเพลินๆ พอรุ่งเช้า เขาก็เอาของมาใส่บาตรนะ เราก็ถาม ทำอะไรเมื่อคืน เขาก็บอกว่า เรียกผัวเรียกเมียให้กลับมา ก็คุยกันเพลินๆเลยนะ เขาว่าทำทีหนึ่ง 1,500 บ้าง 3,000 บาทมั่ง สมัยนั้นเยอะมากเงินเท่านี้ ทองสมัยนั้นผมจำได้ บาทละ 8,000 พอเวลาว่าง เขาก็คงเหงามานั่งคุยกับพระ คุยกันถูกคอ แล้วเขาก็ถาม พระอยากเรียนไหม สมัยเป็นพระหนุ่มอะนะ เราก็อยากเรียนสิ ของชอบอยู่แล้ว เขาบอกค่าครู ขอข้าวก้นบาตรกินก็พอสอนให้กัน แบบมิตรภาพจริงๆ สิ่งที่จะต้องมีเตรียมของดังนี้ กรวยดอกไม้ธูป12 เทียนขาว12 เงิน12 บาท เหล้าขาว1จอก บุหรี่หมากพลู ของคาว ของหวาน สัก 2-3 อย่างทำกันแบบบ้านๆ แล้วใช้ดินเหนียวมาปั้นหุ่น ในหุ่นดินเหนียวต้องบรรจุเส้นผมชายหญิง ตอนปั้นดินเหนียวว่าดังนี้อาการ 32 อิทธิ อิมัตมิง กาเย เกสา โลมา นขา ทันตา ตะโจ มังสัง นหารู อัตถี อัตถีมินชัง วักกัง หะทยัง ยกนัง กิโลมกัง ปิหกัง ปัปภาสัง อันตัง อันตะคุนัง อุทริยัง กรีสัง ปิตตัง เสมหัง ปุปโพ โลหิตัง เสโท เมโท อสุวสา เขโล สิงคานิกา ลสิกา มุสตัง มัทเก มัทลุงคันติ สวดจนปั้นหุ่นเสร็จ แล้วนำหุ่นทั้งสองมาประกบกัน พันด้วยสายสิญจน์ ตอนจะพันสายสิญจน์ให้เอาม้วนสายสิญจน์วางไว้บนพาน เอามือจับสายสิญจน์ครั้งแรกว่า พุทธสังมิ จับครั้งที่สองว่ามะอุ จับครั้งที่สามว่าอาสังวิสุโลอุสะภุพะ แล้วดึงสายสิญจน์เท่าที่จะใช้ตอนดึงสายสิญจน์ว่านะโมตัสสะปัสสะอุ ดึงหรือตัดให้ขาดในทีเดียวนะ ตอนพันหุ่นเข้าหากันว่านะผูกโมมัด พุทรัสทาตึง ยักรึงเอาไว้ ภาวนาไปเรื่อยๆ พันแน่นๆ จนเสร็จ เมื่อเตรียมของเซ่นครูกับหุ่นอาถรรพ์แล้วให้ทำหลังเที่ยงคืนเป็นต้นไป จุดธูปเทียบบูชาพระ ธูป3เทียน2 แล้วเอาหุ่นมาไว้บนมือ ตั้งนะโม3จบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ต่อด้วยชุมนุนเทวดา ภริตวานะ เมตตังถึงอยัมพทันตา3 ครั้ง ภริตวานะ เมตตัง สเมตตาภทันตา อวิคิตจิตตา ปริสตังพนันตุ สักเค กาเมจะรูเป คิริสิขรัตเต จันตลิกเข วิมาเน ทีเป รัตเถจะคาเม ตรุวานคหะเน เคหวัตถุมหิ เขตเต ภุมมาจายันตุ เทวาชละทละวิสเม ยัคขคันทัพพนาคาสันติเก ยังมุนิวรวจนัง สาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโล อยัมพทันตา ธัมมัสสวนกาโล อยัมพทันตา ธัมมัสสวนกาโล อยัมพทันตา3 รอบนะ ต่อด้วยบทแผ่เมตตา พุทโธอรหัง อรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน พุทโธอรหัง กัมมโตเมตัง กัมมพันธนัง ชีวิตตังให้ไปจุติ ให้ทุกชีวิตทุกวิญญาณจงไปผุดไปเกิด 3 เมื่อทำข้างต้นเสร็จแล้ว จึงจุดธูป1 ดอก ปักไว้ แล้วเริ่มท่อง ตามนี้ นะผูกจิต โมผูกใจ พุทธรักใคร่ ทาหลงไหล ยะเอ็นดู พุทธังชีวิตตัง เอหิปตา พิสาเจวยักขมานี เป่าลงหุ่น เรียกชื่อคนรักวันเดือนปีเกิด จงรักกูสิ้นชีวังตลอดไป สนัง คัจฉามิ เอหิ จิตติ จิตตัง ปิยัง มะมะ เป่าลงหุ่น เรียกชื่อคนรักวันเดือนปีเกิด จงรักกูสิ้นชีวังตลอดไป นผูกโมมัด พุทธรัส ทารึง ยักรึงคะเรเป่าลงหุ่น เรียกชื่อคนรักวันเดือนปีเกิด จงรักกูสิ้นชีวังตลอดไป พุทธังผูกจิต ธัมมังผูกใจ สังฆังอาลัยเอหิจิตตัง ปิยัง มะมะเป่าลงหุ่น เรียกชื่อคนรักวันเดือนปีเกิด จงรักกูสิ้นชีวังตลอดไป ทำพิธีจนธูป1 ดอกหมด ให้ทำอยู่อย่างนี้ 3-7 คืน ผัวเมียจะกลับมาคืนดีกัน หรืออยากได้คนนี้จะทำให้เขารัก ก็ให้ทำเอา วิชาทำเสน่ห์ วิชาผูกหุ่น ข้อห้าม1 ข้อ ห้ามแย่งเมียคนอื่น จำให้ขึ้นใจ แช่งให้พินาศ ชีวิตวิบัติเลยนะ วิธีใช้แบบทันด่วนมีผลเหมือนกันนะ อาจจะคุยโทรศัพท์กับอีกฝ่าย หรือนั่งคุยกันแบบเห็นหน้า ให้ภาวนาคาถาในใจตั้งแต่ตั้งนะโม3จบชุมนุนาเทวดา บทแผ่เมตตา พุทโธอรหัง แล้วท่องคาถา นะผูกจิต โมผูกใจ พุทธรักใคร่ ทาหลงไหล ยะเอ็นดู พุทธังชีวิตตัง เอหิปตา พิสาเจวยักขมานี เรียกชื่อให้เขาตอบ จงรักกูสิ้นชีวังตลอดไป สนัง คัจฉามิ เอหิ จิตติ จิตตัง ปิยัง มะมะ เรียกชื่อให้เขาตอบ จงรักกูสิ้นชีวังตลอดไป นผูกโมมัด พุทธรัส ทารึง ยักรึงคะเร เรียกชื่อให้เขาตอบ จงรักกูสิ้นชีวังตลอดไป พุทธังผูกจิต ธัมมังผูกใจ สังฆังอาลัยเอหิจิตตัง ปิยัง มะมะ เรียกชื่อให้เขาตอบ จงรักกูสิ้นชีวังตลอดไป เคล็ดลับคือ พอเราท่องบทแรกแล้วในใจ ช่วงที่ต้องเรียกชื่อเขา เราก็เรียกชื่อให้ได้ยิน พอเขาตอบรับ หรือจะถามอะไรก็ได้ขอแค่ให้เขาตอบรับเราก็ปิดด้วย จงรักกูสิ้นชีวังตลอดไปในใจ โดนเข้าไปเสร็จทุกราย ประสิทธิ์ให้แล้ว หากใครนำไปใช้แล้ว จนสำเร็จ ชอบอยากจะตอบแทน ค่ากาแฟเล็กน้อย รายละเอียดด้านล่าง วิชานี้เอาไว้ใช้กับคนที่จะต้องการผูกชะตาด้วยเท่านั้น ในคลิปต่อไปจะได้เล่าวิชาเกี่ยวกับมหาเสน่ห์เป็นการต่อไป ก็จบไปแล้ว เรื่องเล่าวิชาผูกหุ่น กับแอ็ดมินเสืออยู่ข่ามหากท่าน ชอบหรือถูกใจสามารถสนับสนุนช่อง YouTube เหมียววายุเสือพอวาของพวกเราได้โดยการกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ หรือสนใจโดเนทเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสามารถสอบถามรายละเอียด ติดต่อพวกเราได้ทางเพจ หรือทางไลน์ที่ลงไว้ใต้คลิป สวัสดี